ครับสวัสดีพี่น้องจ่า เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ เอฟ ซี ทุกๆดวงใจนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ ผู้กำลังติดตามวันนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอพิบูลรักษ์นะครับ มาหอดกอนมูมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้อง นะครับตอนนี้เวทีของเราก็ ตั้งใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เกือบทุกระบบพี่น้อง แต่นอเดี๋ยวพาไปยังไปหาเบาตุ้ยจักบาทกัน อยู่ทางไหนนอเบาตุ้ยเนี่ย วันนี้อากาศ ช่วงกลางวันแดดร้อนนะครับกลางคืนอากาศ หนาวกลางคืนอากาศเย็น กลางวันอากาศร้อน ค่อนข้างที่จะสองมาตรฐานจักหน่อยนะครับ แต่น้อยเสียงแจ้วๆอยู่ทางนี้ ใช่ล่ะ สวัสดีครับพากันกินหยังเนาะได้หยังกินนั่นน่ะสวยๆเนี่ย ครับตำบักหุ่งบ่โอ้แดงใจวายเอาเอาเส้นแสบเส้นแสบ ครับมาฮอดแล้ว <laughs> สวัสดีครับสวัสดีกินแล้วเราว่าเขาก็ได้ล้างถ้วย เออ ครับ เดี๋ยวพาไปดูหน้างานหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้มาถึงเรียบร้อย ทีมงานของเฮาก็ขึ้น กำลังขึ้นกำลังขึ้นไฟแสงสีนะครับตอนนี้ ประดับฉากแสงสี เสียงเรียบร้อยนะครับทาง เครื่องเสียงเขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่น้อบ่าวตุ้ยอยู่ใส่น้อบัดนี้ นู่นน่ะ สงสัยจะอยู่เต็นท์เขียวๆนู่นเนาะ ครับเมื่อนี้พี่น้องเขาอยู่ทางอุดรธานีนะครับ อย่าลืมให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับอยู่อำเภออยู่หน้าที่ว่าการอำเภอพิบูลรักษ์เลยพี่น้อง ลานกว้างมากนะครับมื้อนี้เป็น คล้ายๆงานประจำปีเลยนะ น่าจะเป็นงานประจำปีนะครับพี่น้อง ครับ ลานกว้างมากแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับแหล่งชุมชนนะครับ ผู้ใดมาเปิดเพลงใส่อีกเนาะบาทนี่ ครับทีมงานบางส่วนที่ขึ้นระบบแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ มานั่งพักผ่อนอยู่ สถานที่แห่งนี้ อ่า ไปใส่ล่ะป้า ป้าชัน ไอ้ พี่ตุ้ยไปใส่ อ๋อเดี๋ยวแล้วออกไปข้างนอกเตะ แล้วไปกินข้าวป่ะ โอ้คือลงไว้แต่ว่า ครับหน้างานของเราตอนนี้ แล้วเลยตีระบบ แล้วเลยตี ก็เหลือฉากกับ ไฟแสงสี ครับ อำเภอพิบูลรักษ์นี่มันมีอีหยังดีพี่น้อง อำเภอพิบูลรักษ์นี่มีอะไรดีมี อ่า หมอลำจังมักมาลงหมอลำจังใดจะกล้ามาลงอยู่ทางพิบูลรักษ์นะ บางหม่องบางคณะอยู่ลงอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแท้ๆยังยังบ่ได้คนก็มีนะครับแต่ว่าพิบูลรักษ์นี่มีอะไรดีนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าเบิ่งผู้หนึ่ง สิถ้าเบิ่งเบิ่งผู้ใด
เดี๋ยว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 มาส่ง สวัสดีพ่อนันครับสวัสดีคนดูหกร้อยคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับยังไลอยู่เป็นบ่ครับนี่
ยังไรอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวรอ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 
รถคันนั้นบ่
เดี๋ยวถามว่า
รถคันนั้นบ่
นี่พี่น้องครับ
มาฮอดแต่จักโมงครับเนี่ย
มาแต่เมื่อคืนนี่ครับ
มาตั้งแต่เมื่อคืน
แต่ตอนนี้เพียงนี่กระซิบคักเนี่ย
เออ ก็จะแม่นว่าเปิดเพลงใส่กันเนาะ ทีมงานเฮาสำเร็จนั่นน่ะ เปิดเพลงสตริงซะด้วย
นี่ครับพี่น้อง
มานะครับพี่น้องวันนี้เราเริ่มทำการแสดงก็ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่มฮอด เดี๋ยวเวลาสิแจ้งอีกเทื่อนึงกันแล้วกันว่า เวลาที่แท้จริงแล้วจะถึงกี่โมงนะโอ้อยู่ในนี่ก็สีห่อนๆโอบๆเอาๆเพราะว่า อากาศแดดร้อนมากนะครับแดดร้อนมากแล้วก็ มันอยู่กลางแจ้งเนาะแทบจะไม่มีต้นไม้เลย ข้างหลังนี่ก็บ่ค่อยมีต้นไม้ปานใดอยู่ หลังเวทีก็มีอยู่ต้นสองต้นนี่แหละ เดี๋ยวไปดู บ่าวตุ้ยจะเซอร์ไพรส์ใครมีใครมา แล้วยางมาบ่ให้ขี่รถมาเดี๋ยวนี้
มอไซค์มา
นั่งมอเตอร์ไซค์มา อ้าวคอยดูพี่น้องผู้ใดสิมาผู้ใดสิมา จะมีใครมานะครับนั่งมอเตอร์ไซค์มาท่านวะ เอาสร้างว่าแต่
โอ้ยถามรถผับปลาพี่น้องเอ้ยตอนเนี้ย
<laughs> มาถามรถผ้าป่า <laughs> ครับนี่แหละ มื้อนี้นะครับอำเภอพิบูลรักษ์ เป็นอย่างหมอลำก็ยังมักมาลงพิบูลรักษ์ ทั้งที่บางที่อย่างบางบางเคสนะครับบางคณะไปลงใน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแท้ๆก็ยังบ่ได้คนนะ บางคณะนะครับบางคณะบางเคสแล้วก็บางที่ ก็บ่ได้คนแต่ว่าเป็นอย่างวันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรา ทำไมถึงมาลงถึง พิบูลรักษ์นะครับ เป็นอำเภอที่บ่ใหญ่ปานใดดอกพิบูลรักษ์นี่ก็ถือว่าเป็นอำเภอ อีกอำเภอหนึ่งที่ ที่เหมือนกับตั้งขึ้นมาใหม่เหมือนกับทุ่งฝนอย่างเงี้ย เหมือนกับทุ่งฝนทุ่งฝนพิบูลรักษ์นี่อำเภอน้อยๆอำเภอบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าไม่ห่างไกลจากอุดรธานีสักเท่าไหร่นะครับ มื้อนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาก็ได้มาเปิดปฐมฤกษ์ เป็นครั้งแรกนะครับในอำเภอพิบูลรักษ์ แล้วก็ถือว่าเทื่อแรกในอุดรเอ้ยไม่ใช่เทื่อแรกที่อุดรเขาเคยไปเล่นแล้วอยู่ในอำเภอเมืองเนาะ ครั้งที่แล้วก็ไปเล่นในอำเภอเมืองอ่า ที่ที่ย้ายจาก จากวัดบ้านเหลื่อม อ่าช่วงนั้นย้ายจากวัดบ้านเหลื่อมเข้าไปทางใน จำชื่อวัดบ่ได้คือกันนะครับ และเป็นครั้งที่สองนะครับที่สาวน้อยลำเพลินโชว์ มาเล่นที่ อุดรธานีแต่เที่ยวนี้บ่ได้เล่นในเมืองนะครับมาอำเภอพิบูลรักษ์ ข้างที่ว่าการนะครับพุ่นที่ว่าการอำเภออยู่หม่องพุ่นพี่น้อง ที่ว่าการอำเภออยู่ตรงนู้นนะครับตอนนี้ สังกะสีอิหยังก็ขึ้นเกือบสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับที่กว้างมากพี่น้องโอ้จุคนได้เป็นหมื่น หลายหมื่นเลยล่ะ สังกะสีไกลออกไปอีกสังกะสีไกลจากขอบเวทีไปออกไปอีกประมาณ ฝั่งละยี่สิบสามสิบเมตรนะ จะว่ากว้างบ่กว้างลองเบิ่งซะล่ะนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับวันนี้ก็ ว่าสิย่างหาเบาตุ๋ยแล้วผันค่าไล่อยู่ จังใดก็ฝากเป็นแรงใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราวันนี้ ก็ขอให้ราบรื่น ปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งสิ้นนะครับบ่ฮู้ว่าสิได้คนส่ำใดบ่ฮู้ว่าพี่น้องเฮาสิมาให้กำลังแรงใจส่ำใดผู้ใดที่กำลังชมอยู่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ ประชาสัมพันธ์ช่วยวงช่วยสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานะครับ สิได้บ่ ว่าเวเวว่าพี่น้องอืม ครับบอกกันต่อๆนะครับวันนี้เราทำการแสดงที่หน้าอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีติดอยู่กับอำเภอทุ่งฝนติดกับอำเภอเมืองติดกับอำเภอเพ็ญนะครับอยู่ระแวกเนี่ย หนองหานจังซี่นะครับหนองหานอำเภอทุ่งฝน อำเภอเพ็ญอำเภอพิบูลรักษ์นี่แหละอำเภอเมืองนะครับเขตละแวกนี้ เดินทางมาบ่ไกลปานใดพี่น้องนะครับเรียนเชิญนะครับใครที่อยากจะชมผลงานสาวน้อยลำเพลินโชว์คืนนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้อัปเดตให้พี่น้องเข้า ซ้ำนี่เนาะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปดีๆทางช่อง อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ